ดูครับดูครับ ก็อาจจะ ลองไหมเนี่ย เย้ เย้เย้เย้
น้องได้บ่
เป็นไง บ่ห้องดอกบอกพี่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆเท่านี้แหละมาอ๋อ
อุ้ยอุ้ยเอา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  เอา
เอา เอา สวัสดีครับวันนี้คือฟอร์ม SOMCHAI ELE เหมือนเดิมครับแม่ดูหลาน เนี่ยแม่
ฮะ อิหยัง
เรียกมือหลานเลย
ยังว่าเอาใส่อูบ่ยอมนอนให้ เอาใส่เบาะก็บ่นอนให้
ติดมือ
ติดมือแห้งฮะนี่อุ้มอยู่เลยฮะนี่ อุ้มแล้วก็นอนหลับคาตักยาเลยฮะ
เฮ้ย
นี่
แนมกล่องเนาะ ไม่ยังวะ
เอาใส่นมก็บ่กิน
เห็นน้องเห็นน้อง น้องมากินบ่
บ่ กินไปแล้ว3ออนนี่ยังอีกขวดหนึ่ง
มันไหนแม่ให้มา
มักจะสิเอง ย่าเอาตัวนี้ปิดหัวให้เบิ่งก็มอมให้ เออ
หิวเขาวะแม่
ฮะ
หิวข้าว
นั่นไปทอดไปปลา เนื้อแห้งไป
เดี๋ยวค่อยทอดถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
ถ่ายคลิปก่อน
นั่นกับข้าวเต็มอยู่นั่นทอดข้าวเหนียว
เซลนี่ไม่เป็นไทยหลังจานมา เจ๊ ใช่เป็นกูไหม เป็นมึงเหรอ
โอ้มักจะสีแต่เนาะคน ใส่อู้ก็ดิ้นจนว่า
แนมแนมแนม แต่รักสั่งเนาะว่า
มักนอนนำตักยา
อุ้มหลานสี่ไหมตัวหน่อย
ฮะ
อุ้มหลานสี่ป่ะ
ก็อุ้มจังซี่แหละเนาะ อุ้มสิหลับแล้วยังเขาเอาใส่อู
นอนคือเนาะ
ฮะ
นอนคือเนาะ
เป็นตาซังคักเนี่ย
เรื่องยาฟ้าฟ้า
อยากนอนแบบนี้ก็เห็นบ่พี่น้องเลย
ติดมือมืออุ่นไม่เอาหรอกว่า
ฮะ
มือมันอุ่น
มือมันอุ่นบ่ว่าแล้วมันสิแนบไว้นโตเนาะ
<laughs> หนาขึ้นเป็นจังสีป่ะ คืออ้วนใช่ป่ะแม่คิดว่า อ้วนว่าหรือว่าอ้วนนี่
มันกำลังลงหน้ากำลังลงแขนหน่อยหนึ่ง
อ้วนไหม ถ้าอ้วนนี่คือสิจักได้ผู้ใดดอกเนาะ ย่างกับอ้วนพ่อก็
ได้แม่ใหญ่เจ๊ก
เออแม่จีบ่นะ ได้ยินบ่แม่จี มันก็สิลงมาปานนั้นอยู่บ่
ลง
ครอบครัวเรามีไอ้สร้างคนหนึ่งอ้วนนี่ซุมื้อนี้ผอมอยู่เลย
ทุกทาง
อันไหนจะพูดหรอวะอาจจะ2 ปีน่าจะซัมเมอร์บานแล้วล่ะ แต่พี่กับน้องนะโคตรคือกันเลย
คือกันบ่
เอารูปตัวน้อยๆตัวน้อยๆเท่านี้แหละมาอ๋อ
อุ้ยอุ้ยเอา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  เอา
เอา เอา
<laughs>
บีบปากใส่นะ
เอายิ้มยิ้มให้มันยิ้มเลย อิหยังสั่น ทุยทุยทุย เออทุยทุยทุย
อะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
แจ่มอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
หานอนหานอนหานอน
เบิ่งได้สิยิ้มแต่เบิ่งเด้อ
ไอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เจ๊น้อยสิยิ้ม อืม
เอาเข้ามายิ้มเหรอ
จักหน่อยก็ฮ้องแต่เบิ่งเด้อ
คิดว่า คือไอ้พออุ่มนะวะ
ฮะ
ไอ้ว่าอุ่มมันไม่มันสิเป็นจังไงวะ
ไผ
พออุ่มนะ
อุ้มเป็นอยู่บ่แล้ว แต่อุ้มอยู่
เอาลองเพิ่นมาอุ่มนี่แหละ ตั้งแต่
เอ้า อีหล่าคือตาซื่น
อายุอายุอายุเป็นยังสิ ไม่ อยากบอกอยากเล่า
ถ้าเบิ่งเด้อแม่ถ้าเบิ่งแม่เอาใส่อูมันสิฮ้องบ่
เอาใส่ไหม
เอาใส่อูเด้อถ้าเบิ่งมันสิ
นี่ครับใส่อุ่นนะครับ มาดูกัน ดูครับดูครับ ก็อาจจะ ลองไหมเนี่ย เย้ เย้เย้เย้
แม่บ่
เป็นไง บ่ห้องเนาะบอกสิ เนาะเนาะ
ไปค่อยๆ
เนาะ เนาะ ยี่เกียมไหม ไปหาเป็นจะสร้างนั่นนะแม่ หลานสาวได้ มีหลานสาว เมียแค่มีหลานสาวบ่มีหรอกมีอยู่
เอาหัวเข่าออกบ่สิกวยแห้งจังหน่อย
กูยังแห้งแท้
กวยจนหลับนั่นแหละ
บ่รับหรอกไม่ใช่เวลานอน สตองรูน
อิหยัง
เพลงเพลงเพลง สตรองรูน เสียเปิดค่อยนะสิ เปิดค่อยนะ
ลดเสียงแหน่ ละ
ตอนนี้ก็ รอกินข้าวอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่ากับข้าวจะมาตอนไหนนะ
ยังมาไม่ถึงง่ายหรอกมั้ง
อันนี้ก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลยครับข้าวยังไม่ได้กินเลย
ไปทอดเนื้อไป
ก็ทำไมเนื้อกินจนเขี้ยวหลุดหมดแล้วนี่
แม่อุ้มไปอุ้มมามันหลับหลับบัดทีนี้มันอยากนอนแรงเนาะมันก็เลยเครียด
อะไร เฮ้ยกินที่ซิงเหรอวะ อยู่ซื้อที่ฉาบเองเหรอ เฮ้ย ดูหลานซะอันนี้เลย แล้วว่าอีเมียมารับบ่
เราไปโคม่ากับรับอยู่สนิทอยู่จะนอน
ตะกี้อีเมียไปกล้วยหลายทีใส่ไปเฮียนบ่
ฮะ ฮะ
ตะกี้อีเมียไปกล้วยหลายอยู่ไสตะกี้
อยู่เทิงเฮียน
จั่งซี้นะ
เออ ว่ายังสิรับ
โอ้ บ่ร้อนตายบ่วะ
ฮ้อนใช่ไหม เอาขันอันนึงขูดเอาขันอันนึงขูด
โอ้เทิงเรือนร้อนแรง คุยหยัง
ขูดให้มันมีเสียงกล่อม
บ่อั่นอากาศแหมเป็นไง
ฮ้อน
เฮ้ยเราก็ น้อยน้อยเราก็อยู่ได้วะ
ฮะ
ตอนน้อยก็อยู่ได้วะ
อ๋อ เอาพัดลมเป่าสิละ
เอ้าสมัยตะกี้มีพัดลมอยู่บ่
มี
มีแล้วนะ
มีแหล้วเนาะ
เพิ่งรู้นะนี่อันนี้ว่ามีตอนที่หลาอยู่มัน อันนี้เดะ
มีพัดลมมีทุกอย่างแล้วตู้เย็นก็มี ถ้ากินตื่นขึ้นมากินตัวนี้เบิดก็แสดงว่าอิ่มเติบอยู่
กินข้าวได้อีกจักเดือนนี่แม่
6 เดือน
6 เดือน
อืม
กินนมจั่งซี้ก่อนกินนมแม่หรือกินนมหยัง
กินนมป๋องแน่กินนมแม่แน่6 เดือน
แต่ว่าบักกุบาลกินแต่นมป๋องเลยเด้อว่า
อืม
นมกล่องอะ
ไม่
อยากกินหนอนมกล่อง กระดูกสิหลุดอยู่แล้วนี่
อ่ะ
อ้า หานอนละเอ้ยบิดตัว ห้องห้องห้องไหม บ่ห้องหรอก
ปวดเหี่ยวบ่เว้ย
ทำไมเหี่ยวแตกแล้ววะ
อืม
อี
ยัง เหี่ยวยังหลายบ่
หลับปุ๋ยแล้วครับก็ ให้หลานนอนไป ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากให้แม่ดูแล ฝากกดตามเพื่อกดตามค่ะกดติดตามกดไลค์ subscribe ช่อง
SOMCHAI
SOMCHAI ELE ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อีหลี อืม